ว้าว
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดตากนะครับ
ครับ
เออจุดมุ่งหมายเราจะไปที่ปาย
อืม
เหมือนเดิมนะครับ ประมาณปีครึ่งปีเนี่ยก็ชอบไปปายตลอดนะครับ
ครึ่งปีครั้งนะเออสวยเลย
ครึ่งปีครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราผ่านวัดดอยคีรีมาตอนนี้เพื่อที่จะไปเมี่ยง
ครับ เมี่ยงจอมพล
เมี่ยงจอมพลนะครับผม คือเราได้ข้อมูลมาจากพี่วัด
อืม
นะครับเขาบอกว่าถ้ามาเมืองตากเนี่ยให้เรากินเมี่ยง เพราะว่าเมี่ยงที่นี่เนี่ยจะมีความเฉพาะตัวทั้งน้ำราดทั้งตัวแป้งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ข้าวแคบอะไรมันก็จะเฉพาะทางมากแล้วก็หลักๆอะคือน้ำราดเว้ย
ใช่ แล้วก็จริงๆเหมือนแบบว่ามันโบราณจนเราไม่ได้หากินง่ายๆแล้วอ่ะแล้วก็เป็นเฉพาะตัวที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะ
อ่า ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยใช่เขา confirm มาอย่างนั้นเลย
ใช่เขาเขา confirm มาอย่างนั้นผู้ใหญ่ confirm นะ
ผู้ใหญ่ confirm นะ
<laughs> ไม่รู้กูผลักไปผู้ใหญ่กันดีกว่า
เฮ้ยแต่คนนี้ชัวร์อยู่
คือพี่วัดเนี่ยเป็นกรรมการของเชลชวนชิมหนึ่งในกรรมการนะครับแล้วก็เขาก็ไปชิมแล้วก็มีความอนุเคราะห์เอ็นดูพวกเราให้ข้อมูลมา
ของเชลชวนชิมใช่ ครับ ครับ
นะครับนี่มันเป็นหมู่บ้านอย่างนี้เลยนะเราเข้ามาในหมู่บ้านอย่างนี้เลยนะ
อันนี้มามาลึกมากนะเหมือนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ
แล้วต้องขอบอกว่าเมี่ยงกับเราเนี่ยหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยโอ้
โอ้
เป็นอะไรที่ค่อยๆห่างไปเรื่อยๆผมว่า
ถ้าเมี่ยงบ้านเราเนี่ยเขาจะใช้กินกับใบใบชะพูอะไรปะ
ใบชะพูใช่
เออแต่นี่แต่เมี่ยงที่เนี่ยกินกับข้าวแคบ
ข้าวแคบข้าวแคบเป็นเหมือนข้าวเกรียบไหม
เหมือนข้าวเกรียบที่ที่ใส่แป้งอ่ะกรอบๆเหนียวเหนียว
หรือว่าจริงๆแม่งคือข้าวเกรียบแต่ว่ามันเป็นภาษาหนึ่งก็เป็นไปได้
ถ้าที่ผมถามเพื่อนมาเขาจะมีสูตรไม่เหมือนเว้ยไม่เหมือนข้าวเกรียบปกติเออแต่แต่ว่าไม่แน่ใจไม่ชัวร์
เหรอ แล้วตอนเนี้ยไม่ชัวร์ด้วยเวลาจะเปิดอ่ะ
ปิด เฮ้ยนี่ชุมชนบ้านเก่าเลยเนี่ยดูดิบ้านเหมือนกันหมดเลย
ใช่เนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเมี่ยงจอมพลนะครับว่าจะเปิดหรือเปล่าแล้วก็รสชาติของเมี่ยงเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้เลยวันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ล้วน
ใช่ ไหนวะ
ๆในแมปบอกถึงแล้วนะครับนี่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 เมี่ยงจอมพล
นี่อ๋อ เปิดบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปถามนะ
นี่ครับร้านอยู่ในในในซอกนั้นเลยครับ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวให้พี่อ้นลงไปสืบครับเมี่ยงมะพร้าวเมี่ยงแคบหมูยำข้าวเกรียบเอาละประสบความสำเร็จในการดีลไหมจะได้กินหรือไม่อย่างไรแต่ว่าดูทรงแล้ววันนี้เราคงฟาวแหละครับร้านไม่เปิดแน่ๆถ้าทรงนี้ผมไปมาสองร้านแล้วนะก่อนร้านนี้คืออีกร้านหนึ่งก็ปิดนะครับถ้าคุยยาวอย่างเงี้ยปิดแน่นอนปิดแน่ครับ
ปกติอ่ะแกยังไม่เปิดเลยแต่ว่าแกบอกว่าจะนั่งรอในบ้านก็ได้หรือจะนั่งรอในรถแล้วป้าโคตรน่ารักใจดีมีตาเปิบด้วย
อ่า อ่า เหรอครับ
แต่ป้า
อ๋อเขาหยุดมาสองวันแล้ว อ๋อแบร์ฮักมากินพี่ซานการนี่
อ๋อพี่ฟางพามากิน
จะทานนี่หรือทำไง
พี่พี่อ้น
ครับ
กินนี่เปล่า
กินนี่ครับ ขอกินนี่นะป้านะ
มาป้าหยุดไปสองวันคนก็มาถามเลยแต่ถ้าเปิดแล้วมันต้องมีพร้อมอย่างเงี้ยลูก
โอ้ยมี
เปิดไหมตาเปิบ
ตาเปิบด้วย อย่าอย่ารอรอรอ
ป่ะรอรอรอ เนี่ยที่ที่ทำข้าวแคบเนี่ย เป็นไง
เป็นไงดูเด
อันนี้คือ
นี่โคตรงานะนี่โคตรงานะดูครับนี่
งาดำ
ตัวสล็อตเห็นไหม
อ๋อที่คานช้าๆนะ
ดูแต่ลูกตาลูกตา
จินตนาการมึงสุดยอดจริง <laughs> คือถ้ามึงจะขับผ่านมึงต้องอุ้มมันข้ามฝั่งอ่ะ
ตัวสล็อต ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนกูเหมือนกันนะตาตกๆไอ้เหี้ย
<laughs>
อยู่ที่ช่วง
ช่วงนี้พอได้
ช่วงนี้พอได้ก็ตาตื่นหน่อย
ไปหมด
ขออนุญาตนะครับไม่ธรรมดานะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเลยนะกระทรวงวัฒนธรรมมอบเกียรติบัตรเมนูเมี่ยง
ครับผม
ได้รับยกย่องเชิดชูเป็นเมนูท้องถิ่นจังหวัดตากมันต่างจากที่อื่นยังไงคุณป้า
ครับ
ผมไม่ได้ยินมาว่าน้ำราดมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนที่อื่น
เต้าเจี้ยวนั่นนะคะ
อ่าเออน้ำเต้าเจี้ยว
นั่นไง
ที่ตาก
มันมีส่วนผสมอะไรที่มันไม่เหมือนที่อื่นนะครับอันเนี้ยไม่รู้ใช่ไหมแต่
ที่อื่นเขาทำไม่ได้อะมันจะมีที่ตากที่เดียว
มันมันคือเต้าเจี้ยวใช่ไหมครับ
ที่อื่นเขาทำไม่ได้
ค่ะที่อื่นมันก็ไม่อร่อยนะกำแพงเพชรป้าเคยไปนะป้าก็ไปชิมมันก็ไม่อร่อย
เขาก็เป็นของเขาอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเออไม่เหมือนเรา
ที่นี่มันจะ เปรี้ยวแล้วพอใส่น้ำตาลแล้วมันจะอร่อยอะ
เหรอครับ
ค่ะ
นี่ไงพี่ที่ผมถามว่า เนี่ยเนี่ยครับคุณป้าที่ผมสงสัยว่าเอ้ยมันคืออะไร
อันนี้ข้าวแคบ
เขาแคบ
แล้วแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวด้วยนะ
เขาแค่ อีกที่เดียวอีกคือผมอะตอนแรกอะผมเถียงกับเพื่อนว่าเอ้ยมันเหมือนมันเหมือนข้าวเกรียบหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
ก็ทำมาจากแป้งกับผสมงาใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ค่ะต้องมาไลฟ์ค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ป้าก็ไปไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดขายด้วย
ขายขายนิ่ม
ป้าถามว่าไอ้หนูจะกินใบชะพูอย่างเดียวหรือว่าจะกินข้าวแคบด้วยเนี่ยป้าทำให้สองอย่างเห็นนะ
อาจจะต้อง อาจจะต้องทั้งคู่เลย
ๆเนี่ยค่ะ
ทั้งคู่เลย
แล้วคั่วสด ต่อวันนะเนี่ย
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยทั้งหมดเลยที่เราเห็นเนี่ย
โอ้ย ถึงมันถึงช้าเหรอ
คือ
เมื่อกี้
ถ้าเปิดแล้วหมดเลย
เมื่อกี้เรารอไงเรารอนานกันนะป้าจะไม่เปิด
ใช่ และเราก็ไปเข้าห้องน้ำกะหา
ใช่ใช่
อ่า
กาแฟกินพอมาปุ๊บป้าบอกว่าเอาไปแล้วสามสี่ชุดหุ้ยนี่นี่นี่พี่
พอเสร็จแล้วจะเป็น
โอ้โห
โอ้ เอาละเราต้องได้กลิ่นความหอมกันบ้างแล้ว
ที่แรกที่ที่ป้าจะไม่เปิดเพราะอะไรป่ะข้าวแคบฝนตกใช่ไหมป้าแล้วข้าวแคบไม่มี
ใช่ใช่ ไม่มี
แต่ตากไม่แห้งหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ
อ๋อมันจะไม่
ตากไม่
ไลฟ์
แห้ง
แห้ง
ไม่ได้
อย่างนี้ผมยกไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยไปทำเป็นกลวยๆอะค่ะกิน
อันนี้คือหนึ่งชุดแล้ว
ไปทำเป็นกลวยๆทำเอาเอง
อ๋อ อ๋อ นี่
นี่
นี่แหละชื่ออันหนึ่งใด โอ้แหละเปลี่ยนเก่าเออเขารู้
เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
นอนหนาก็ไม่ได้กันนะหนาจะมางาน
โอ้ใบชะพูผมบอกเลยผมไม่ค่อยถูกกับใบชะพู
จริงเหรอ
ใช่ครับผมเมื่อก่อนผีเข้าครับแล้วใบชะพูเหน็บหู
ไม่วะ อ๋อ
ครับ
จากนั้นมันก็เลยไม่ยุ่งกัน
ใช่ครับแล้วผมก็เลยไม่ยุ่งกับใบชะพูเลยเงียบกริบ <laughs> เขากำลังงงจริงหรือเล่น
กูก็งงไปด้วย <laughs> นั่นกูเล่นใบชะพูให้ก่อนคุณดูนี่
เจ็ดศูนย์ กูขอร้องเอ้ยเจ็ด
อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับข้อมูลจากพี่วัดว่าไม่เหมือนที่ไหน
เราควรจะชิมแยกไหมชิมแบบเล่นๆไหมผมจะได้เอาช้อนต่างหาก
จะไป
ได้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 
เดี๋ยวผมขอ
หนูลองชิมสิ
อ๋ออันนี้ใส่น้ำตาล
จ้ะลองชิมดูสิ
กับ
นี่ครับ
เออหนูลองชิม
นะครับ
ส่วนหน้าคนจะกินเปรี้ยว ถ้าเป็นคนหัวเดียนนี่จะกินเปรี้ยว
ต้องลองชิม
ก็เอาหวานไปช้อน ถ้าเป็นคนที่อื่นจะกินหวาน
อ๋อ
ผม ครั้งแรกในชีวิตที่กินเต้าเจี้ยวเปล่าๆเนี่ย
อ่ะลองดู อะไรเกิดขึ้นได้หนู
ลูกไปซอยอ่ะ เปรี้ยวไปมั้ง
รสชาติจริงๆต้องเป็นยังไงดีวะ
อืม
รสชาติจริงมันต้องเป็นไงครับ
แต่ปกปกติเราจะได้กลิ่นเค็มนี่ป้าจะป้าจะโป๊น้ำตาลให้ป้าเห็นเหมือน
อ๋อ
เหมือนเหมือนเราจะรู้สึกว่าเปรี้ยวไปหรือเปล่าเพราะหน้าเราออกใช่มีเปรี้ยวกับฉุน เล็กๆคล้ายๆเรากินที่ไม่ถึงลาบไม่ถึงไม่ใช่ลาบเขาเรียกลำอะ
เหรอ อา
ของห่มักอะที่มันมีเหมือนแอลกอฮอล์อะ
โอเค โอเคโอเคมีความฉุนๆคล้ายๆแบบว่าหมักมาแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
กวน ฉุนๆ ใช่ อ่าพอใส่น้ำตาลมามันจะเป็นอีกรสหนึ่ง
อีกแบบนึงอีก
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานไปเลย
อ่าไอ้ตัวนี้น่า
นี้ปกติจะเป็นรสธรรมดาของเขา
อ๋ออันนี้ครับโอเค
อ๋อนี่ครับ
หนูลองเอาช้อนนี้ชิม
ป้า ได้ครับป้า
แต่ส่วนมากคนจะกินหวาน
นี่ ถ้ามาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ถ้ามาจากที่อื่นนะที่ไม่ใช่คนตาก
เห็นไหมมันเปรี้ยว
เปรี้ยวปี๊ด
แล้วเขากินกันอย่างนี้เลยไหมครับเปรี้ยวอย่างนี้เลยไหมอ๋อ
ถ้าคนหัวเดียดเขาจะกินอย่างนี้
ผมกินแบบคนหัวเดียดได้ไหม
ได้
ผมขอลองแบบคนหัวเดียด
ได้ป้าเขาไม่ได้ห้ามแต่แต่แค่กลัวมึงกระชอกเฉยๆใช่
กูไม่ไหวฮะ
แต่อย่างอื่นก็จะอร่อยแต่
แล้วแต่อีก
แต่ส่วนมากจะหวานมันจะอร่อย
กับอันนี้ด้วย
อืม
พริก ผมเอาพริกเผ็ดพริกเผ็ดไปเลยดีกว่า
พริกแผดพริกแผด
พริกเผ็ด
พริกแผด พริกแผด
เต้าเจี้ยวเล่นกูแล้ว
คนคนที่ไหนอะ เฮ้ย ได้หลงป่ะ
พอกินรวมอันนี้อร่อย
เหรอ
แต่ยังไม่ลองชิมเลยแต่อันนี้พอดี
เฮ้ย
คุณต้องเอาเลยว่ะ
เอางี้ผมขอชิมไอ้นี่ก่อน
อืม
ขอแบบ original ก่อนนะต้องกินถั่วไปด้วยป่ะ
อ่า ผมไม่กินถั่ว
ไม่เป็ดมันอร่อยนะ
ไม่ผมกินถั่วตอนที่ใส่ไปในเมี่ยงแล้วครับป้าเอาคุณลองดูคุณลอง
อันนี้นะขอนิดเดียวก่อนนะ
นิดเดียวนิดเดียวอย่าไปกลัวไอ้นี่กลัวว่า
คนเขาจะไม่กินเต้าเจี้ยว
อืม
อืม
ผมไม่เคยกินเต้าเจี้ยวสด
เพราะว่าเต้าเจี้ยวที่อื่นมันจะเค็
ผมกลับไม่เปรี้ยวเลย
อืม เหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นคุณกินนี่คุณคุณจะรู้สึกว่ามันจะอมหวานอมเปรี้ยวอมหวาน
เนี่ย
อร่อยนะคะ
เนี่ยผมอะไม่เปรี้ยวเลย
แสดงว่าเขากินเปรี้ยว
มันกลมกล่อมเว้ย
อืม
มันมีความกลมกล่อมเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้อะมันมีความนัวๆเค็มๆเปรี้ยว
ถ้าถ้าผมเดานะเราจะคุ้นกับเต้าเจี้ยวเค็ม
ๆอ่า
อ่าอันนี้เต้าเจี้ยวเปรี้ยว
มีออกเปรี้ยว
อืม
แต่อันนี้ที่คุณป้าเขาปรุงมาให้เรานะครับผม
ปรุงมาแล้ว
กินเมี่ยงเนื้อจะอร่อยนะคะ
ป้าแป๋วรุ่น
นี่
ป้าแป๊ว
ที่สามป้าแป๋วรุ่นสาม
ป้าแป๋วรุ่นสามแล้วแสดงว่าโอ้โหร้อยปีเกือบ
ถ้าจะได้
น่าจะได้
ผมว่าเกือบร้อยปีอยู่
ก็ รุ่นแรกนี่ตั้งแต่ป้าตัวเล็กๆเลย
อืม
อันนี้ป้าอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบกว่า
โห
หกสิบกว่า
หกสิบเจ็ดเล็กๆอยู่ย่านคนขาย
ครับ
เขาจะขายตรงนู้นนะคะ
อ๋อครับ
ข้างตึก
อ๋อแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ผมเข้าใจแล้วพอใส่ความหวานไปอะมันจะเปลี่ยนรสชาติไปแบบ
ลองกินข้าวเกรียบมันก็จะอีกรส
อ่าเมื่อกี้ผมกินใบเมี่ยงไปหอมอร่อยผมอยากให้คุณกินใบเมี่ยงก่อน
ถ้าถ้างั้นผมขอกินใบเมี่ยงนะ
ใบเมี่ยงเดี๋ยวกับกับ original
มันห่อยังไงวะ ห่อไงวะ
ทำกลวยทำกลวย
กินกลวยๆล่ะค่ะ
ทำกลวย
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ ตายแล้ว
นี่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 
ไม่ใช่น้ำออกนี่ดินะ
ใช่เดี๋ยวมันก็จะออก
อ๋อเหรอเออว่ะ
น้ำออกท้ายดิโอ้จาน
เฮ้ยยังไงวะ
พับงั้นอะพับเออพับพับหลบมุมก็ได้
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะหลบมุมนะ
ประมาณนี้
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับโอ้โห พอดีผมไม่ได้เรียนกพอมาด้วย
โอ้โหไม่ต้องเรียนกพอหรอกใครก็พับได้
<laughs> แล้วแต่นะ
ครับ
นี่กินแบบเปรี้ยว
อันนี้ผมกินแบบเปรี้ยวก่อนเลย
น้ำเยอะหน่อยน้ำเยอะหน่อยนิดนึงอืม
อ่าได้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  ประมาณนี้นะอ่ะอีกอีกช้อน
อันนี้อันนี้ตัวแปรจำได้อ่ะพริก
โอ้โหพริกนี้สุดยอด กินไปเลยหรือว่า
วิธีการกินเมี่ยงเนี่ยเขาวางอย่างนี้แล้วม้วนพับไป
พูดกินสองเม็ดเผ็ดครับ
เฮ้ย
มีเผ็ดนะ
ถ้าคนพื้นที่บอกว่าเผ็ด
เผ็ด
เราเอาออกก่อนเม็ดหนึ่งลองครับ
เป็นไง
กินแบบเปรี้ยวอร่อยกว่า
ใช่ ผมบอกที่ผมบอกว่ามันพอดีอยู่ๆมันพอดีเฉยเลย
เพราะอันเนี้ยเปรี้ยวอ่ะมันเหมือนไปกลบกลิ่นใบพลูให้ผมเว้ยกลิ่นของไอ้เต้าเจี้ยวทั้งหมดเลยอ่ะไม่ไปกลบกลิ่นที่ผมไม่ชอบอ่ะ
ลองกินข้าวเกรียบมันก็จะเป็นอีกรสหนึ่ง
ชอบกินข้าวเกรียบ
เอาละ ข้าวเกรียบเนี่ยผมขอกินแบบนี้นะ
กินแบบ
ใช่ใช่กินแบบหวาน
กินแบบหวาน
หวานนะ
แต่ปกติมันจะมีมะเขือพวงอีกอย่าง
มะเขือพวง
แต่มันกิโลละสองร้อยซื้อไม่ไหว
อืม
ซื้อไม่ไหว
แพงแล้ว เออในเมืองตากเนี่ยที่เป็นอย่างนี้ครับมีอีกหลายเจ้าไหมครับ
มีหลายเจ้าแต่ที่นั่งกินจะไม่มีมีแต่เป็นชุด
อ๋อเป็นชุดกลับบ้าน
กลับบ้าน อ๋อ
ที่นั่งกินก็มีร้านนี้เก่าแก่
อ่า
เก่าแก่อันนี้เป็นแป้งนะ
ครับ
ข้างในมีมะพร้าว เหมือนสมุนไพรเหมือนเดิม
ข้าวแคบนี่มันทำมาจากแป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเจ้าเนี่ย
แป้ง
แป้งข้าว
แป้ง
ข้าวเจ้า
เจ้า
ข้าวเราหุงเนี่ย
อ
อ๋
เขาเอา
ื
อ
ไปโม่แล้วเขาก็มาทำ
ม
เอาไปโม่อะคือข้าวแคบเนี่ยมันจะผ่านการโม่มือ
ตรงรุ่นกินง่าย อร่อย อ่า
เฮ้ยโหยสายโหดนี่หว่า ข้าวแคบอร่อยอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยไปโชว์อีกโชว์เหนืออีก
พอดีป้าชอบ
เฮ้ยผมขอลองข้าวแคบเลย
อร่อย
ข้าวแคบ
ข้าวแคบมันก็จะอร่อยอีกอย่าง
หืมอร่อยเลยอันนี้ได้ feel มาก นี่ครับ
หวาน
ตากแดดบ่แห้งกันเลย
อืมโหวันนี้เราได้กินของแบบ original เลยนะ
เราได้นั่งกินด้วยป้าจะไม่เปิดนะเว้ย
แล้ว ใช่อะดิ แต่ดีครับคุณป้าใจดีมาก ให้เราได้นั่งกินกัน ถูกจริตเลยนะ
ข้าวแคบอร่อยแต่ผมชอบใบชะพู
ผมว่าสมมุติว่าถ้ากินจริงๆแล้วอะใบชะพูอะมันมีความเป็นแบบคือมันมีความเป็นเมี่ยงอะพี่เข้าใจปะมันมีกลิ่นของเมี่ยงอะ
เออ
พริกทอดอย่างเงี้ยมันอร่อย
โอ้โหเวลาเจอพริกทอดเนี่ย
แล้วผมต้องกินน้ำจิ้ม original ด้วย
อ่า
ผมผมชอบอันนี้
คุณลองดิ แต่พริกแม่งตัวแปรจริงว่ะ
ลองใส่สองอันเลยดีกว่า
อ่ะลองดู
ถ้ามีมะเขือพวงอีกนะ
หอมเข้าไปอีกใช่ไหมครับคุณป้า
มันอร่อย
อุ๊ยหยดหยดหยด
ก็คนเชียงใหม่คนที่ไหนมาก็บอกว่าไม่มีมะเขือพวงป้าไปยุ่ให้เขากินบอกโอ้โหมันอร่อยเนาะ
นี่ อร่อยเลยไง ดีเข้าไปอีกใช่ไหม
ผมแนะนำนะ แปลไปอีกอันนี้แปลแรกนี่แปลสองนะ
หรอ หรอโอ้ ลองดูนะ
อ่าประมาณนี้ก็ได้พังนี้ก็ได้
เฮ้ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ไม่ได้ พิษ อ๋อเดี๋ยวเหลี่ยมเอาอ่ะเดี๋ยวเหลี่ยมเอาเดี๋ยวเหลี่ยมเอาเดี๋ยวเหลี่ยมเอา
เหลี่ยมเอาใช่ ตามสไตล์คนขี้เกียจครับเดี๋ยวเหลี่ยมเอา
ใส่เนื้อเยอะๆลูกจะอร่อย
เนื้อเยอะๆอร่อย
อ๋อเนื้อเนี้ยครับอ่า
ใช่ใช่อร่อยนะ
นั่นแหละ
เปิดไอเนื้อนี่มันคือถั่วใช่ไหมครับ
ถั่วบะแห้งถั่วถั่วแบบที่ถั่วแระที่เขามาต้ม
อ่าอ่าครับ
มาก
อ่า ผมต้องใส่ไปเลยทั้งอันถูกป่ะ
ทั้งอันฮะ
อย่างนี้นะ
ใช่
แล้วกินทีเดียวนะ
ทีเดียว
โอ้
ถ้ากินเมี่ยงคำเล็กมันจะหนีพริกไม่ได้
โอเคโอเค
ถ้านั้นเรากัดพริกปุ๊บมันจะหอม
โอเคจ้ะ อืม
หอมเพิ่ม
ใช่อืม
พริกเพิ่งทอดใหม่ๆ
ที่เรามาใช่ป่ะ ป้าเพิ่งคั่วนี้ ป้าบอกรอคั่วพริกแป๊บ
พวกพริกใช่ไหม
อืม
ถ้างั้นผมอยากจะลอง
นั่นแหละนั่นแหละ ถ้าห่อไม่เป็นก็เปิดมือไปไอ้หนู อันนี้คือรุ่นสองคือเป็น
ครับ
นั่งเดินไม่ได้นะนั่งขายเขา
อืม
อ๋อ
ขาเขาพิการเลยเขาก็นั่งขาย นั่ง
อันนี้คือคุณแม่ของคุณป้า
ไม่ไม่ไม่ เป็นน้า
เป็นน้า
อืมแล้วต่อจากรุ่นนี้มีสืบทอดไหมครับ
อาจจะมีนะ
อาจจะมีอาจจะมี
อาจจะอาจจะ
ก็เวลาเรามากินเนี่ยจะได้ยินอยู่สองอย่างคือรุ่นนี้คือรุ่นสุดท้าย
อืม
กับอาจจะมีคนสืบทอดมีเปอร์เซ็นต์ที่เมี่ยงโบราณที่เป็นของตราดเนี่ยจะจะอยู่ต่อนะ
ครับ
อยู่อยู่
มีแน่นอนมีแน่นอนเพราะว่าเวลาเราไปกินอะไรที่เป็นแบบโบราณมากเนี่ยเราก็หวังไว้ตลอดนะ
อยู่อยู่ยังอยู่ ครับ
ว่าแบบว่าเฮ้ยสิ่งนี้ถ้ามันหายไปแม่งคงเสียดายเนาะ
อืม
วันนี้ฟินนะ
วันนี้ ฟินมาก
ฟินมาก
แต่หน้าเทศกาลนี้ไม่ได้หยุ
ไม่ได้หยุดเลยครับ
ช่วยกันสี่ห้าคน
หมายถึงมานี่มาคนมากินที่นี่ใช่ไหมครับ
นี่สั่งกลับบ้านไปฝากอย่างเงี้ย
สุดยอดสุดนะ
เมี่ยงคำจอมพลเนี่ย search ไปน่าจะเจอ
เมี่ยงคำจอมพล
ใช่ใช่
ป้าแป๊วป้าแป๊ว
มีประวัติด้วยไหมขออนุญาตนะครับเป็นอาหารว่างเป็นอาหาร
อ่าดูดิ
เออ
ว่าง
ใช่ใช่
โอ้ ที่เก่าแก่ของจังหวัดตากสืบทอดเคล็ดลับรักษาความอร่อยเนี่ยและเป็นเอกลักษณ์แห่งรสชาติต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับมีรสชาติโดดเด่นเฉพาะตัวคุณค่าทางโภชนาการนี่สูงด้วยเพราะเป็นสมุนไพร
เก่าแก่ สมุนไพรล้วน
เป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอาหาร อาหารคลีนของจริง
local food อืม
<laughs> นี่คืออาหารคลีนของจริงนะครับสาเหตุที่เรียกว่าเมี่ยงจอมพลนั้นเนื่องจากในอดีตทุกครั้งที่จอมพลถนอมกิติกจรมายังจังหวัดตาก ต้องมาทานเมี่ยงอ๋อ
อ๋อเออผมกำลังจะถามป้าว่าทำไมถึงเรียกเรียก
เขามาตั้งแต่รุ่นแรก
มาตั้งแต่รุ่นแรกเราเนี่ยมาจังหวัดตากสามรอบแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลนะ
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าใครผ่านเนี่ยจังหวัดตากเนี่ยถ้าช่วงเวลาเนี่ยมันอยู่ตรงช่วงกลางวันใช่ไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่ควรค่าต่อการแวะ
ครับผม
มากินสักครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้ากินหมดถาดเนี่ยมันไม่ได้หนักท้องเกินไป
เผลอๆไปต่อหลายๆร้านเก่าแก่ได้อีก
ใช่เผลอๆไปกินได้อีกนะครับคุณคุณป้าถ้าสมมติถ้าถาดอย่างเงี้ยครับมันเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
ผมกำลังคิดว่าสักแปดสิบ
แปดสิบหรือร้อย
ถึงร้อยยี่
แต่ผมเห็นป้ายราคาแล้วว่าขอขึ้นหน่อยเนี่ยผมก็เลยงงว่า
เมื่อก่อนขายสามสิบสามสิบห้า
จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าอาหารอาหารแบบเนี้ยมันน่าจะได้ราคาหน่อยนะ
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าแปดสิบเนี่ยหรือหนึ่งร้อยเนี่ย
อู้ ไม่มีคนกินละมั้ง
เออแต่ว่าอย่างว่าแต่ถ้าแบบว่าเรามากินเราก็ไม่ได้แบบตะขิดตะขวงใจนะเพราะว่ามันเป็นแบบ
เออแต่อย่างว่า อืม
แต่คนกรุงเทพเขาก็บอกนะบอกอู้ถูกใจ
อาหารแบบโบราณ เออ
ใช่
ก็เราแบบตกใจ นี่คือของจังหวัดตากครับ
ครับ
หวังว่าจะมีคนแบบว่าสืบไปเรื่อยๆ
อืมของดั้งเดิม
เหมือนเหมือนเหมือนเราได้มากินอันเนี้ยพี่แล้วเรารู้สึกแบบเออสนุกตื่นเต้นกับมันแล้วถ้าแบบว่าอีกสิบปีมันยังมีอยู่อะรุ่นหลานเราอะก็
อืม จะได้ลอง
มาถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อคนสมัยก่อนเขากินกันอย่างนี้
อืม อืม
ถิ่นนี้มีอันนี้ที่พิเศษอยู่ ที่หากินรสชาติแบบนี้ได้ที่เดียวคือที่นี่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างชัดเจนไอ้แป้งแบบนี้การทำแบบนี้เนี่ยเข้าแค่ใช่
อ่า ข้าวแคบโม่แบบไหนอะไรเงี้ยมันจะนึกถึงวิธีการออกเว้ย
ใช่ครับคือวิธีการของเขาแล้วก็เนี่ยเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันมีคุณค่านะเราบันทึกสิ่งเนี้ยเอาไว้ใน
อืม อืม
YouTube อ่ะมันฟินนะมันฟินนะต้องขอบคุณป้าแป๊วครับรุ่นที่สามครับป้าแป๊วครับขอบคุณมากนะครับ
ป้าแป๊วรุ่นสาม
ค่ะ
เดี๋ยวผม
กินต่ออีกถาดหนึ่ง
ขอกินต่ออีกถาดครับไม่ไหวครับของเฟี้ยวๆอย่างงี้กินอีกหน่อย
ครับ
ใช่ใช่
มีเครื่องเตรียมไว้นี้ปุ๊บแล้วก็ทำเป็นคำให้ลูกค้ากินไปเลย
ใช่ ที่หอมเลย
อืม
แต่วันนี้ไม่ได้หั่นเยอะเพราะว่า เมื่อเช้าก็นิด แล้วเขาก็มีห้องพักห้องพัก
อ๋อครับไม่เคยเลย มันมันคืออะไรครับ
มันมีที่ตากที่เดียว
ที่เดียวอีกแล้ว
เออรู้ป่ะมีสองอย่างที่เราไม่ได้กินนะยำข้าวแคบอะวันนี้ไม่มีป้าป้าแป๊วบอกไม่มีกับข้าวต้มเหลือง
ยำข้าวแคบกับข้าวต้มเหลือง ก็
เออ
จ้ะ
มันคืออะไรครับ
ที่เป็นลอยกระทงเวลา วันลอยกระทง
อืม
เราก็เก็บเก็บไว้ให้เขา
ก็ผมขับรถเล่นกันนะแบบโอ้ยจะของเยอะ